สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาขุดหน่อกล้วยหอมทองกันนะคะ พอดีลูกค้าสั่งมาห้าร้อยหน่อค่ะ ลูกค้าบอกว่าเอาหน่ออวบๆใหญ่ๆแล้วก็จัดให้นะคะ หน่ออวบๆใหญ่ๆเลยค่ะ นี่คือหน่อกล้วยที่เราขุดให้ลูกค้านะคะ หน่อใหญ่ๆ ลูกค้าสั่งแบบไม่ต้องเอารากออกแล้วก็ไม่ต้องตัดใบนะคะ นี่คือแปลงกล้วยหอมทองที่เราได้ทำการตัดลูกไปหมดแล้วนะคะ แปลงนี้เราก็จะได้ทำการทดลองไว้หน่อต่อสองนะคะ แปลงนี้จำนวนกล้วยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หน่อค่ะ ประมาณสามไร่นะคะค่ะ หน่อกล้วยของเราจะมีแต่หน่อใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจหน่อกล้วยหอมทองสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เรามาขุดหน่อกล้วยกับผู้จัดการของเราค่ะ ผู้จัดการสวน มีตังค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ